สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับห้องเรียนสังคมศึกษากับครูนุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เนื้อหาบทเรียนในวันนี้นะคะ ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ แบ่งเป็นเขตเทือกเขาสูง เขตเทือกเขาตะวันออก เขตที่ราบตอนกลาง เขตหินเก่าแคนาดาหรือแคนาเดียนชิลด์ เขตหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนหรือหมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ แบ่งเป็น ห้า เขตใหญ่ๆ ดังนี้เลยค่ะ เขตแรกนะคะ เขตเทือกเขาสูงทางตะวันตก ได้แก่บริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะ ตั้งแต่บริเวณช่องแคบแบริ่ง ลงมาจนถึงประเทศปานามา มีเทือกเขาที่สำคัญได้แก่เทือกเขา阿拉สกา ซึ่งมียอดเขาแมคคินเลย์สูง หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เมตร เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือด้วยนะคะนะนอกจากนี้ก็ยังมีเทือกเขาร็อกกี้นะเทือกเขาแคทเกต เทือกเขาเชราเนวาดา เทือกเขาเชรามาเดลนะแล้วก็เทือกเขาชายฝั่งแม่น้ำโคโลราโดนะบริเวณนี้เนี่ยมีสถานที่สวยงามที่เรียกว่าแกรนด์แคนยอนนะคะ ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของน้ำจากแม่น้ำโคโลราโดเนี่ยกัดเซาะดินแล้วก็หินเป็นเวลายาวนานนะเกิดเป็นลักษณะภูมิประเทศที่สวยงามนะคะ เขตที่สองนะคะ เขตเทือกเขาทางภาคตะวันออกนะซึ่งมีอาณาเขตตั้งแต่เกาะนิวฟันด์แลนด์นะคะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของแคนาดา ลงมาถึงภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกานะเป็นเขตหินเก่าแต่ว่ามีอายุน้อยกว่าเขตหินเก่าแคนาดานะประกอบด้วยเทือกเขาเตี้ยๆที่ผ่านการสึกกร่อนมานานได้แก่เทือกเขาแอปเปเรเชียน มียอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขานี้ก็คือยอดเขามิเชลนะคะสูง สองพันกับห้า เมตร อยู่ในมลรัฐนอร์ทแคโรไลนานะคะ เขตต่อมานะคะ เขตที่ราบตอนกลางนะเป็นที่ราบขนาดใหญ่นะมีอาณาเขตตั้งแต่มหาสมุทรอาร์กติกทางตอนเหนือ ลงมาจนถึงอ่าวเม็กซิโกทางตอนใต้ แล้วก็พื้นที่ระหว่างเทือกเขาร็อกกี้กับเทือกเขาแอปพาเลเชียนนะมีลักษณะทั่วไปเป็นที่ราบลูกคลื่นก็คือบริเวณที่สูงเนี่ยจะอยู่ตอนเหนือนะคะ บริเวณตอนกลางจะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำต่างๆนะคะ เช่นที่ราบลุ่มทะเลสาบทั้งห้าหรือที่เรียกว่า Great Lake นะคะ ซึ่งได้แก่ทะเลสาบซูพีเรียน มิชิแกน ฮูรอน อีรี แล้วก็ออนแทรีโอ ซึ่งเป็นกลุ่มทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ที่สี่นะคะ เขตหินเก่าแคนาดาหรือว่า Canadian Shield นะคะนะได้แก่พื้นที่บริเวณรอบๆอ่าวฮัดสันลงมาถึงทะเลสาบทั้งห้า เป็นเขตหินที่เก่าแก่ที่สุดเช่นเดียวกับบอลติกชิลด์ในทวีปยุโรปนะประกอบด้วยหินเปลือกโลกที่มีอายุเก่าแก่แล้วก็ผ่านการสึกกร่อนมานานนะลักษณะของพื้นที่เนี่ยจึงเป็นที่ราบเกือบทั้งหมดอยู่ในเขตอากาศหนาวจัด ทางตอนเหนือมีมีเกาะใหญ่น้อยมากมายนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยมีธารน้ำแข็งปกคลุมทำให้มีประชากรอาศัยอยู่เบาบางแล้วก็มีจำนวนน้อยมากเลยนะคะ เขตที่ห้านะคะ เขตหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียนหรือว่าหมู่เกาะเวสต์อินดีสนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะก็คือกลุ่มแรกก็คือหมู่เกาะ Greater Antilles นะคะ ประกอบไปด้วยประเทศคิวบา เฮติ โดมินิกัน จาเมกา แล้วก็เครือรัฐเปอร์โตริโกนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ หมู่เกาะ Lesser Antilles นะคะ เป็นหมู่เกาะขนาดเล็กเนี่ยประกอบไปด้วยประเทศเชลคิสและเนวิสนะคะ แอนเทริกาและบาบิดา นะ เชลูเซีย บาร์เบโดสนะคะ เชลวิสเตนและแกนมาดี แกนนาดิส แล้วก็ กรีเนดานะคะ กลุ่มที่สามคือหมู่เกาะบาฮามาสนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศบาฮามาสนั่นเองค่ะ ครบแล้วนะคะกับ ห้า ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนะหวังว่านักเรียนจะไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะหรือว่า Google นะคะในทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดจากลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลายเนี่ยสวยงามมากมายเลยนะคะ ต่อไปมาดูงานที่จะมอบหมายให้เรียนค่ะ มาดูงานที่จะมอบหมายให้นักเรียนทำในครั้งนี้นะคะนะให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าสิ่งที่เป็นที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ เช่นแม่น้ำที่ยาวที่สุด ยอดเขาที่สูงที่สุด ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ให้ไปดูมาคนละ สิบ อย่าง สิบ ประเภท นำเสนอในรูปแบบใดก็ได้นะ ที่นักเรียนถนัดไม่ว่าจะเป็นคลิปนะ TikTok ผังความคิดหรือว่าอินโฟกราฟิกนะคะ เสร็จแล้วอัปโหลดผลงานของนักเรียนลงใน Google Classroom หัวข้อเรื่องลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนะ ครูจะรอชมผลงานที่ยอดเยี่ยมของนักเรียนนะคะ แล้วก็พบกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ